สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันกันที่มาอิ่มทั่วค่ะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่อำเภอหัวหินกันก่อนค่ะ พระพยอมแสดงธรรมเทศนา แจกผลไม้และปฏิทินปีใหม่ให้กับชาวหัวหินค่ะ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ที่ลานหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว และประธานมูลนิธิสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี ได้เดินทางมาบรรยายธรรมเทศนา พร้อมรับบริจาคสิ่งของและอุปกรณ์เหลือใช้ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายเจนวิทย์ผีศักดิ์ สาธารณสุขอำเภอหัวหิน นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายอมรเทพอ่วมมีเพียร ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน และประชาชนจำนวนมาก ถวายการต้อนรับและร่วมรับฟังธรรมเทศนา ด้วยบรรยากาศสบายๆ พร้อมกันนี้พระพยอมกัลยาโน ยังได้มอบปฏิทินปีใหม่ 2568 พืชผักสวนครัวและผลไม้ที่ทางวัดสวนแก้วได้ปลูกไว้ มอบให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย โดยมียอดเงินทำบุญจากผู้มีจิตศรัทธา มอบให้ทางวัดสวนแก้วจำนวนทั้งสิ้น 19,979 บาท โดยก่อนหน้านี้พระพยอมกัลยาโน ได้เปิดรับบริจาคสิ่งของเหลือใช้อาทิ เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ชำรุดเสียหาย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และสิ่งของเหลือใช้อื่น ๆ ที่บริเวณเต็นท์หน้าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในโครงการศาสนสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยได้ดำเนินการฝึกอบรมให้ผู้ยากไร้ ที่ขอเข้ามาอยู่อาศัยในโครงการของวัดสวนแก้ว ประกอบการงานสัมมาชีพ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ตกงานยากไร้ขาดที่พึ่ง ซึ่งอยู่ในความดูแลทั้งสิ้นประมาณ 1,500 คน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระทางสังคม ที่หนักยิ่งในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ก็ขอให้พรปีใหม่ด้วยสั้นๆว่าปีใหม่อย่าให้โง่กว่าปีเก่า อย่าโง่ประทุษร้ายตัวเองด้วยเอาน้ำอะไรที่ร่างกายไม่ต้องการ สุขภาพไม่ดี น้ำเมาทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ควรให้มามอมเมาเราในปีใหม่ สอง ปีใหม่นี้ทุกคนจะต้องอย่านึกว่าจบปีใหม่แล้วไม่ต้องทำอะไร งานคอยอยู่ข้างหน้า หน้าที่คอยอยู่ข้างหน้า นักข่าวก็ต้องมีหน้าที่ ไปหาข่าวให้ประชาชนได้ประโยชน์ทางปัญญา ก็ต้องใช้ความพยายามอาจจะได้รับคำตอบไม่สมใจ ต้องเพียรต่อไปอย่าท้อ ท้อนี่คือแย่มากที่สุด กินลูกท้อไม่ได้ต้องกินลูกฮึดลูกอึด สู้ต่อไปพยายามต่อไปความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นปีใหม่เนี่ย จะทำอะไรสำเร็จ ต้องมีความเพียรพยายามตามที่โบราณว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เทศบาลเมืองหัวหิน มอบป้ายรับรองมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยให้กับโรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ที่กองบัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้นำรองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล เข้าพบและพูดคุยและฟังแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์การทำงาน จากพลตรีพงศักดิ์เอี่ยมพยา ผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก ก่อนเข้าสู่พิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ที่แหล่งสโมสรโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยมีพันโทหญิงกิติยาโนสิริ ผู้บัญชาการนักเรียนตำรวจโรงเรียนนายสิบทหารบกกล่าวรายงาน มีรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก ข้าราชการทหารโรงเรียนนายสิบทหารบกเข้าร่วมในพิธีมอบป้าย ให้แก่หน่วยประกอบเลี้ยง โรงเรียนนายสิบทหารบก ที่ได้รับป้ายรับรองมาตรฐานสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน SAN ตามโครงการยกระดับมาตรฐานสุขาภิบาล ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งนี้สืบเนื่องจากการตรวจประเมินสุขาภิบาลอาหาร เพื่อพัฒนาการประกอบอาหารของหน่วยให้ได้มาตรฐานนั้น เทศบาลเมืองหัวหินได้ทำการตรวจประเมินมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร Clean Food Good Taste อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ทางด้านกายภาพ ตามกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหาร พุทธศักราช 2561 และตรวจประเมินด้านแบคทีเรียด้วยชุดน้ำยาตรวจเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียขั้นต้นในตัวอย่างอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ และมือผู้สัมผัสอาหาร ให้กับโรงเลี้ยงดังนี้ โรงเลี้ยง 1 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 1 โรงเลี้ยง 2 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 2 โรงเลี้ยง 3 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 3 โรงเลี้ยง 4 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 1 โรงเลี้ยง 5 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 2 โรงเลี้ยง 6 กองพันนักเรียนนายสิบที่ 3 โรงเลี้ยง 7 หน่วยฝึกทหารใหม่ และร้านค้าอุทยานราชภัฏจำนวน 3 ร้าน ร้านกาแฟแม่บ้าน ร้านใบหวาน และร้านอุทยานอาหารอร่อย ด้านพลตรีพงศักดิ์เอี่ยมพยา ผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก กล่าวขอบคุณเทศบาลเมืองหัวหิน ที่ให้คำแนะนำตามโครงการยกระดับมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน SAN ประจำปี 2567 ให้กับโรงประกอบเลี้ยง โรงเลี้ยงและร้านค้าอุทยานราชภัฏเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการปรุงอาหารที่ถูกสุขลักษณะให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว นักเรียนนายสิบและทหารกองประจำการ ให้ได้รับอาหารที่สะอาดปลอดภัย ทั้งนี้โรงเรียนนายสิบทหารบกและร้านค้าอุทยานราชภัฏจะคงความเป็นมาตรฐานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนี้ไว้อย่างต่อเนื่อง เทศกิจเทศบาลเมืองชะอำเข้าจับคณะเชิดสิงโตขณะกำลังเรี่ยไรขอเงินนักท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดค่ะ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 นายสุนทร เจียมดี หัวหน้าเทศกิจเทศบาลเมืองชะอำ นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าตรวจสอบและจับกุมคณะเชิดสิงโต ขณะกำลังเชิดสิงโตขอเรียรายเงินจากนักท่องเที่ยวและแม่ค้าภายในตลาดเปิดท้ายวันพุธ หลังได้รับร้องเรียนจากประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดว่าคณะเชิดสิงโตส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าและนักท่องเที่ยวก่อนนำกำลังเข้าตรวจสอบคณะเชิดสิงโตพบชายหญิงประมาณ 7-8 คนอายุระหว่าง 12-19 ปีกำลังเชิดสิงโตขอเรียรายเงินจากนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดโดยเจ้าหน้าที่สามารถเข้าจับกุมตัวได้ประมาณ 5-6 คนโดยเด็กชายและเด็กหญิงในคณะเชิดสิงโตได้วิ่งเข้ามาต่อว่าโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ขณะกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมตรวจยึดอุปกรณ์หัวสิงโตที่ใช้ในการเชิดสิงโตก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งการเชิดสิงโตมีความผิดพระราชฐานบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรพุทธศักราช 2487 มาตรา 8 การเรี่ยไรในถนนหลวงหรือในที่สาธารณะการเรี่ยไรโดยโฆษณาด้วยสิ่งพิมพ์ด้วยวิทยุกระจายเสียงหรือด้วยเครื่องเปล่งเสียงโดยไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าพนักงานมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนปรับไม่เกิน 200 บาทเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจึงได้สั่งเปรียบเทียบปรับคนละ 200 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมมาโดยตลอดวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ